สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับ วันนี้ก็มาพบกับ ทางโชคเก้าชั้น อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็น วันหยุดนะครับ วันเสาร์นะครับ ก็ มาพบกับ ช่องของเราเป็นประจำนะครับ ทุกๆวันนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไรก็นำเสนอคลิปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นประจำ วันนี้เรามาดูต้นนี้นะครับ ต้น โชคเก้าชั้น ไม้แบล็กด่างนะครับ มาดูลักษณะใบของเขานะครับ ต้นนี้มีความด่างทุกใบเลยนะครับ ก็จะด่างมากด่างน้อยนะครับ ก็เปิดสี นะครับมีทั้ง ตรงกลางตรงขอบนะครับ ขอบใบ ลักษณะพื้นใบนะครับ ก็มีพื้นใบสีเขียวเข้มเลยนะครับ แล้วก็มีความด่างนะครับ ด่างขาวเหลืองนะครับ แล้วก็ด่างชมพูนะครับ ก็มีสีออกโอรสนะครับ สีออกโอรส ก็ต้นนี้รากเขาเริ่มที่จะ มีรากลงจาก ต้นแล้วนะครับ เป็นรากอากาศนะครับที่ถือว่าเยอะนะครับ เริ่มที่จะลงพื้น คือลงสู่ วัสดุปลูกนะครับ ต้นนี้ใช้วัสดุปลูกอย่างเดียวนะครับ คือกาบมะพร้าวสับสับเล็กนะครับ ก็ปุ๋ยละลายช้าสามเดือนนะครับ ก็ตอนนี้กำลังแทงยอดใหม่ขึ้นมานะครับ ใบล่าสุดนะครับ ก็มีความกว้างของใบเพิ่มขึ้นนะครับ ก่อนหน้าก็ใบ ไล่ๆเรียงกันนะครับ ทรงกอก็ถือว่า ไม่สวยมากนะครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่เป็นทรงที่ วนสลับรับลูกกัน ก็ดีครับ มาดูพื้น ความด่างนะครับ สังเกตจะมี สามสีนะครับ ด่าง เขียวนะครับ เขียว เขียวอ่อน เขียวออกเหลืองนะครับ แล้วก็เขียวเข้มนะครับ ก็เป็น อะไรที่ น่าจะเปิด สีมากขึ้นนะครับ เมื่อได้รับ การ ไล่แดดนะครับ อย่างใบนี้ก็โดนแดดนะครับ ก็จะมีบางใบที่ เขาได้รับแดดและมีโอกาสที่จะ ไหม้ได้นะครับ โดยเฉพาะใบ ใบที่มาดูใบล่างครับที่เขาไหม้นะครับ ใบนี้นะครับ เปิดสีออกแดงเลยนะครับ แต่โดนแดดฝั่งทางนี้ครับก็เลย ใบไหม้ไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ เก็บเขาไว้ก่อนนะครับก็ให้เขาได้ เลี้ยงในส่วนของลำต้นไปก่อนครับ ต้นนี้ก็ ถ้าใบยอดนี้ออกมานะครับก็น่าจะเริ่มที่จะ เตรียมยกยอดได้นะครับ รากเขาเริ่มเดินได้ดีนะครับ ก็เป็นไม้ แบล็กนะครับที่ บ่งบอกลักษณะเด่นชัดเจนนะครับ ดูตรง ก้านใบนะครับก้านก็สี ม่วงดำนะครับ ลายเส้นลายกระดูกนะครับ ก็สีออกม่วงดำนะครับ ม่วงดำเขียวเข้มเข้มออกดำเลยนะครับ ครับ ก็เป็นทรงที่ ถือว่ามีความโดดเด่นสวยงามนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ก็ มีโอกาสเปิดสี ต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคเก้าชั้น Family ของเรานะครับ ก็จะนำคลิปต่างๆมาให้กับทุกท่านได้รับชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ